สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละวันนี้นะ คลิปนี้นะ เราจะมาใน topic ที่ว่า เขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่ เขามาดีหรือมาร้ายอะสำหรับคนที่เคยมีประเด็นกัน แล้วก็มีการวนกลับมานะคะ ทีนี้เนี่ยการวนกลับมาของเขาอ่ะมันมีเลสในหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่น่าสงสัยหรือเปล่านะคะเรามาดูกันสิคะว่าเขาคนนั้นเนี่ย ต้องการอะไรจากคุณกันแน่นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะ พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาสับไพ่สักครู่นะคะ พยายามเคลียร์ทุกอย่างให้จบภายในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าแม่หมอเคลียร์อะไรจบแล้วภายในวันพรุ่งนี้เนี่ย อาทิตย์หน้าก็จะมาเริ่มไลฟ์ให้แล้วนะคะ แล้วก็จะไลฟ์เวลาไหนเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันไว้ด้วยนะคะ อ่ะมาดูกันสิคะว่าเขาคนนั้นน่ะ จะเอายังไงกับคุณกันแน่นะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกได้เลยว่ามันเป็นโชคชะตาค่ะ มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องเผชิญ มันเป็นโชคชะตาที่คุณกับเขาจะต้องมาเจอกันนะคะ Eight of Wands คุณค่อนข้างที่จะรักเขา แคร์เขา คิดถึงเขา นึกถึงเขาเสมอ ค่อนข้างที่จะมี passion กับเขานะคะ The Moon แต่คุณก็มีความวิตกกังวลนะคะ คุณมีความวิตกกังวล เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวเขาเช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะวิตกกังวล ในเรื่องอนาคต หรือว่าวิตกกังวลว่าเขาจะทำแบบเดิมหรือเปล่านะคะ อ่ะสิ่งที่เห็นนะคะก็จะมีธาตุไฟนะคะธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินนะคะ อ่ะมาดูพลังงานของเขากันสักนิดหนึ่งว้ายไพ่กระเด็นสักครู่นะคะ ขอดูพลังงานของเขาสักนิดหลับตาค่ะนึกถึงหน้าเขานะคะ นึกถึงหน้าเขา เขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่ Five of Wands เขาทะเลาะเบาะแว้งกับคุณบ่อยๆใช่ไหม มีความคิดเห็นไม่ตรงกันเขารู้สึกว่าคุณกับเขาว่าความคิดเห็นไปคนละขั้วไปคนละทางนะคะ เขาก็มีความกังวลเหมือนกันเขาก็มีความกลัวเหมือนกันค่ะ แล้วเขาเป็นอะไรที่แบบ กลัวไปก่อนตีตนไปก่อนไข้คิดไปเองอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้นะคะ โอ้โห Eight of Swords คนคนนี้นะจะทะเลาะกับคุณบ่อยๆในเรื่องคำพูดค่ะ นะมีปัญหากับคุณในเรื่องความความหวาดระแวงความกังวล มีปัญหากับคุณในเรื่องคำพูด การหวาดระแวงหรือว่าการที่เขาคิดไปเองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ถ้ามองในพลังงานของเขาก็อาจจะมองในเรื่องเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน มีอุปสรรคเหมือนกัน เขามีเรื่องกังวล มีเรื่องให้คิด เขามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขา มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ทุกอย่างมีอุปสรรค ทุกอย่างมีปัญหานะคะ สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ ธาตุลมนะคะ ธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นจะเอายังไงกับคุณกันแน่ หลังจากนี้ไปเนี่ย ต่อจากนี้ไปเนี่ย เขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่คะ Six of Swords บางคนบางคู่มีการ return แล้วนะ บางคนบางคู่มีการหวนกลับมาแล้วนะ Queen of Cups เดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายทีเดียวนะ เปิดไปก่อนละกัน King of Cups มีพลังงานความเป็นคู่จ้ะ นะ คุณกับเขามีพลังงานความเป็นคู่นะ Two of Wands Seven of Swords เอาละ เหมือนเขากำลังวางแผนไกลๆนะ วางแผนไกลๆคืออะไร วางแผนในการหวนกลับมานะคะ เพราะเขาก็คงมองแล้วล่ะว่า เออ มันตัดกันไม่ขาด เรากับเขาเป็นคู่กัน สิ่งที่เขามองนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนา มีโอกาสที่ได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ แต่เขากำลังวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่การวางแผนเนี้ยอาจจะเป็นการวางแผนที่แบบ จะเอาคุณให้อยู่หมัด อืม แบบจะเอาให้อยู่หมัดหรือว่าเดี๋ยวแม่หมอจะขอขยายแล้วก่อนแล้วกันนะ ว่า Seven of Swords มันคืออะไรกันแน่ ขอขยายความค่ะ The Star อุ้ย Justice ค่ะ และ Page of Cups วางแผนที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ วางแผนที่จะทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือว่ามีการ return นะคะ เหมือนเขาเริ่มตัดสินใจแล้วอะว่าจะขอโอกาส แต่ว่าการขอโอกาสของเขาเนี่ย เป็นการขอโอกาสในแนวของเขาไม่ได้แบบงอขอตื้อนะคะ แต่มันจะเป็นแนวแนวทางของเขามากกว่า เขาอยากจะหยิบยื่นโอกาสดีๆกับคุณ อยากจะรับโอกาสดีๆจากคุณนะคะ ในเรื่องความรู้สึกเลย เน้นในเรื่องความรู้สึกเลยล่ะนะคะอ่ะสิ่งที่เขาจะทำ เขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่ อยากกลับเข้ามาค่ะนะ หรือว่าอยากให้คุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะ เราสานต่อในความสัมพันธ์นั้น เอาละในเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วขึ้นอยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ ถ้าคุณมองว่ามันการกลับไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลย มันกลับแย่ลงก็ไม่ต้องกลับไปค่ะ แต่ถ้าคุณยังมองยังเห็นความหวังยังเห็นแสงสว่างในการกลับไปเนี่ย ก็ลองดูสักตั้งก็ได้ เพราะคุณยังไงก็มีพลังงานความเป็นคู่อยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงฝากเมนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝาก repost ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะสำหรับคลิปหน้าแม่หมอจะมา topic อะไร บ๊ายบายจ้ะ